สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเค ทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคงมีติดในบ้านแน่นอนใน เอ่อ สิบ ปีก่อนนะครับ หรือว่าปัจจุบันนี้นะครับแถวทางจังหวัดยังมีเห็นกันเยอะอยู่นะครับ แต่ก็น้อยลงนะครับ นั่นก็คือจานดาวเทียม PSI นั่นเองนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นผมก็เป็นลูกค้าของเจ้าของโรงงานนี้นะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าของ PSI เช่นกันนะครับ ย้อนหลังไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ก็ซื้อ PSI สีดำนะครับจำได้เลยนะทุกคน โอ้โห คือดีใจมากนะ เราไม่เคยเห็นทีวี เราไม่มีจานดาวเทียมคือมีตอนนั้นน่ะดีใจสุดๆทุกคนนะครับ และคลิปนี้นะครับผมอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปดูว่าบริษัทของ PSI เนี่ย เขาผลิตกันยังไงนะครับ ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ และที่สำคัญเป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณช่องเวลดันการันตีด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณพี่เวลด้วย แล้วก็ขออนุญาตด้วยนะครับพี่เวล
หัวใหญ่มากนะฮะ
ใช่
คือผลิตขายทั่วประเทศที่เราเห็นนะฮะ แล้วก็ส่งออกด้วย
จะทำเรื่องเล็กๆให้ยิ่งใหญ่
โอ้โห
สมัยนั้นคือจานดาวเทียมยังในประเทศไทยยังเป็นผิดกฎหมายอยู่
อ้าวเหรอ
อาจารย์ขายไปเยอะไหมฮะตอนนั้นเริ่มตอนเริ่ม
ตอนนั้นขายไปถ้าเป็นจานรุ่นนั้นขายไปสิบสี่ล้านใบเอาเอาคนที่จากสารที่สารสุ่มไก่อะเอามาสารเป็นจานแบบนี้
ครับ
โมเดลคือสุ่มไก่ทุกคน
แล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วผมก็เอาไอ้ตะแกรงมุ้งลวดเนี่ยนี่คือมุ้งลวดนะเนี่ย
มุ้งลวดอาจารย์ผลิตเนี่ยอย่างที่เนี่ยผลิตได้มากน้อยขนาดไหนอาจารย์อย่างโรงงาน
ก็ปีหนึ่งก็ประมาณล้านกว่าใบ
อ่า อะไรนะอาจารย์
ล้านกว่าใบ
ล้านกว่าใบ
แต่ล้านหนึ่งแสนล้าน
หนึ่งปีนะอาจารย์ท่านหนึ่งปีหนึ่งปีได้ล้านกว่าใบ
หนึ่งปีใช่หนึ่งปี ใช่กล่องเราขายสี่ล้านเมื่อก่อนนี้
โอ้โห
กรองสัญญาณสี่ล้าน
กล่องกล่องสี่ล้านตอนนี้เราเป็นผู้ส่งดาวเทียมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยละ
ว้าอย่างนี้แสดงว่าอาจารย์จะเทิร์นพวกเขามาติดโซล่าหรอ
ใช่ครับ ก็เปลี่ยนจากตัวดาวเทียมก็เขาขึ้นหลังคาอยู่แล้วไง
อ่า
โซล่าก็ง่ายอยู่แล้วก็คือเปลี่ยนจากดาวเทียมมาเป็นโซล่าง่ายเลย
ทำไมอยู่ๆมาทำโซล่าวันนี้อย่างอื่นได้ทำเยอะแยะเพราะโซล่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับจานดาวเทียม
ใช่
แล้วทำไมอาจารย์ถึงมาเลือกโซล่านี่นอกเหนือจากให้ความรู้แล้วอาจารย์ยัง
ใช่
อาร์ แอนด์ ดี ออกแบบวิจัยเพื่อทำให้งานง่ายและเร็วแต่การที่จะทำให้มันง่ายหลังบ้านทำงานยาก
ใช่ ใช่ ของเราก็จะมีสอบหมายถึงว่าจะมีเรียนการติดตั้งจริงๆใช้งานจริงทำเรื่องของหลังคาทำยังไงบ้างอันนี้คือของจริงการอบรม
ครับ ครับ
โอ้โหสุดยอดมากทุกคน
และกรมพัฒน์ให้มีสิทธิ์ในการที่จะสอบ
ถามว่าวันนี้มันควรเล่นได้อย่างราคามันถูกลงแล้วหรือยังหรือมันจะถูกลงมาอีกไหมโซล่าใครติดเมื่อก่อนบ้านรวยนะฮะ
ใช่
ปัจจุบันถูกมากโซล่ามันอยู่ในราคาที่จับต้องได้แล้ว
สองปีใช่ จับต้องได้แล้วสองปีคืนทุน
พลิกโฉมจากผู้ผลิตจานดาวเทียมฝีมือคนไทยอายุกว่า สามสิบ ปี สู่ยุคพลังงานสะอาดด้วย PSI Solar เรื่องราวจะเป็นยังไงอะไรคือจุดพลิกผันบ้างเดี๋ยววันนี้พาไปหาคำตอบกันครับ โยสวัสดีครับผมเบลที่ช่องเวลาการันตีอย่างนี้นะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับตามมาดูนะโรงงานที่เขาบอกว่าวันนี้ผลิตจานดาวเทียมและเปลี่ยนรูปแบบนะสู่การผลิตโซล่านะครับกับโรงงาน พี เอส ไอ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยววันนี้เพื่อไม่เสียเวลาไปดูข้างในกันเลยดีกว่า อย่างที่หลายคนรู้กันนะครับว่า พี เอสไอ
ใหญ่มาก
เนี่ยผลิตจานดาวเทียมรัดสัญญานะที่ติดตามบ้านซึ่งทำมาตั้งแต่โอ้โหบอกว่า สองห้าสามสาม แล้วนะครับ
โอ้ นานมาก
แล้ววันนี้นะฮะผมก็ยังแปลกใจว่าเฮ้ยวันนี้จานดาวเทียมมันไม่ได้ฮิตแล้วนะเพราะวันนี้เดี๋ยวนี้มันมี Netflix มันดูผ่านออนไลน์ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงได้ตอนนี้
อืม
พี เอส ไอ คนก็ติดตั้งจานดาวเทียมน้อยลงนะครับเขาก็เลยมองว่าเฮ้ยวันนี้พลังงานสะอาด
ใช่ ๆทุกคน ตามยุคตามสมัยนะครับ
กำลังตอบโจทย์เข้ามาโดยเฉพาะการใช้รถ อี วี วันนี้ต้องบอกว่าเราต้องการใช้พลังงานสะอาดโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้ามากนะฮะวันนี้ก็เห็นว่า พี เอส ไอ เริ่มทำเป็นโซล่ามากขึ้นมี solar cam ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับเรียกได้ว่าคนที่ปลุกปั้นทำให้ พี เอส ไอ เป็นที่รู้จักในฐานะผู้ผลิตจานดาวเทียมและโซล่า พี เอส ไอ ครับนี่อาจารย์กำลังยืนคุมสอนอยู่นะครับ
เออ
ซึ่ง
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีคร
ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมยังเล็
สวัสดีครับ
ับโอ้
กมากนะครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อผมซื้อ
อ๋อผู้
สวัสดี
เป็นจานดาวเทียม
อำนวยการ
อ๋อผู้อำนวย
โรงงาน
สีดำ
การนะฮะ
นะครับพี
โรงงานโรงงาน
เอสไอเนาะดีใจมากๆทุกคน
ผมกำลังสอนกันอยู่เลย
ใช่กำลังสอบ
อ๋อสอบอะไรอาจารย์
อันนี้สอบกรมพัฒน์นะครับครับ
แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นจานตัวเล็กๆสีส้มนะครับ
วันนี้นะครับผมบอกเลยว่าตามมาถึงสุพรรณเพราะอยากจะมา
เมื่อก่อนจะยังใหญ่เลยทุกคน
ใช่
พูดคุยกับอาจารย์นะเพราะว่าหลายๆคนก็รู้จัก
<laughs>
พี เอส ไอ ในฐานะผู้ติดจานดาวเทียมที่มาที่ไปจากผู้ผลิตจานดาวเทียม
ใช่ ครับ
มาสู่โซล่าได้ยังไง
โซลาร์เซลล์ใช่
อ่ะเริ่มจากตรงไหนดีอาจารย์เห็นมันมีสุ่มไก่อยู่อาจารย์อันนั้นต้นแบบหรือเปล่า
ต้นแบบ
พาไปดูหน่อยครับอาจารย์อ่า
เอาไปดูไป
เพิ่งรู้นะ
อ่า
ดูไปดู
ทุกคนเอาจริงๆ
พาไปดูหน่อยนะ
ได้
พี เอสไอ
ครับอาจารย์
มีต้นแบบจากสุ่มไก่ทุกคน
จากจุดเริ่มต้น พี เอส ไอ เนี่ยเห็นบอกว่าทำมาตั้งแต่ปี สองห้าสามสาม ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมสอนสอนหนังสืออยู่แล้วก็วันหนึ่งปุ๊บเนี่ยก็พอดีมันมีข่าวพายุทะเลทรายแล้วป่ะช่วงนั้นแหละแล้วก็พอดีผมก็เห็นจานที่เขามีส่งสัญญาณขึ้นไปเป็นจานล่ม
ครับ อืม อ่า
นั่นแหละเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมันมันมันจานแบบนี้เหรออะไรเงี้ยนะแต่ตอนนั้นสมัยนั้นคือจานดาวเทียมยังในประเทศไทยยังเป็นผิดกฎหมายอยู่ไม่
อ่า
โอ
ให้ติดนะ
้
อ่าไม่ติด
ใช่
อาจารย์เมื่อก่อนยังไม่มีก็คือต้องใช้หนวดกุ้งเอา
ใช่ ใช่
อ่า
ผมก็เลยว่าเออกลับมาพอดีบ้านผมอยู่ที่นี่
อ๋อหนวดกุ้งนี่คือสุดๆแล้วทุกคนเบสิกมาก
อ่าอ่าอ่า
ไงสุพรรณตอนนั้นผมทำงาน
ผมก็เกิดทัน
อ่าอ่า
อยู่กรุงเทพแล้วก็ปรากฏว่า
ครับ
ไปเห็นสุ่มไก่เข้า
สุ่มไก่
ใช่ไปเห็นสุ่มไก่ปุ๊บไอ้สุ่มไก่นี่มันนำเหมือนจานได้เลยนี่ผมก็เลยเอาเอาคนที่จักสานที่สานสุ่มไก่เอามา
โอ้โห เกิดไอเดียจากสุ่มไก่
สานเป็นจานแบบนี้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเสร็จแล้วผมก็เอาไอ้ตะแกรงมุ้งลวดเนี่ยนี่คือมุ้งลวดนะเนี่ย
มุ้งลวดนี่คือมุ้งลวด
มุ้งลวด
มุ้งลวดเหล็ก
มุ้งลวดเหล็กเลยก็เอามาปูปูเสร็จแล้วผมก็ไปหาสูตรใช่ไหม
อ่า ครับ
สูตรคำนวณอ่าผมก็ได้สูตรมาปุ๊บผมก็มาคำนวณปุ๊บมันก็รับได้เอามาตั้งปุ๊บรับได้เลย
เอา โอ้โหรับได้เลย
ใช่เนี่ย
นี่คือต้นแบบ
นี่คือต้นแบบต้นแบบนะ
อันนี้คือต้นแบบเป็นอย่างนี้เลยหน้าตาโอ
ใช่ แล้วหลัง้จากวันนั้นมาปุ๊บผมทำนี้ผมคุณกุ้งก็เลยส่งจดหมายไปที่รายการท้าพิสูจน์ของคุณถาปกรณ์เขาก็ชวนผมไป
อ่า
ก็เลยไปออกออกรายการหลังจากวันนั้นเนี่ยผมว่าเฮ้ยมันก็ทำได้นี่นะ
อ่า อ่า
ผมก็เลยมา เปิดโรงงานที่นี่แหละ
โอ
นั่นคือเริ่ม้ต้นคือที่นี่มันไร่อ้อยนะเดิมทีเป็น
อ่าทีนี้เป็นไรอ้อย
ไร่อ้อยเป็น
ยังไม่มีจานจงจานดาวเทียมที่เราเห็นอลังการนี้ยังไม่ใช่อาณาจักรแบบนี้
เป็นโรงรถเก่าๆ
โอ
ผม้ก็เลยไปทำไอเนี้ยเอามาแล้วก็มาชวนพี่ๆน้องๆก็มาทำจานดาวเทียม
ออกมาทำจานดาวเทียมจากจุดเริ่มต้นที่เขียนเลยนะต้นกำเนิดนะฮะจานดาวเทียม PSI
ที่บ้านผมข้างหลังนู่นทุกคน
แล้วก็เป็นจานแบบโน้นยังไง
แล้วก็เริ่มกลายเป็นจานตัว่นู้น
นี
ใช่
นะฮะซึ่งเขาบอกว่าที่ผลิตทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ข้างหลังนี้
ตัวใหญ่ๆเลย
ข้างหลังนี้
เนี่ยแบบนี้นะทุกคนสีดำอ่ะที่บ้านผมตอนนั้น
อ่าอยู่ข้างหลังนี้เดี๋ยวในโรงงาน
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปดูในโรงงานกันนะครับ
ที่พ่อผมซื้อนะตอนนั้นผมยังเล็กเลย นะ
ใช่
เพราะว่าอันนี้ผลิตโดยคนไทย
แต่ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นจานเล็กแบบนี้
ใช่ใช่
จริงๆครับพาไปดูหน่อยครับอาจารย์
ใช่ไปดูนะโอเค
คือปัจจุบันนี้นะทุกคนจานดาวเทียมเนี่ยจะมีอิทธิพลมากแถวแถวบ้านผมนะตามชนบทนะนะครับยังใช้กันเยอะแล้วก็มีกันทุกบ้าน
โอ้นี่คือโรงงานที่
นะทุกคน
ใช่
ผลิตจานดาวเทียม
ครับ
โอ้โหนี่พวกหัวใหญ่มากนะฮะ
ใช่
คือผลิตขายทั่วประเทศที่เราเห็นนะฮะแล้วก็ส่งออกด้วย ผมอยากถามอาจารย์ครับว่าเมื่อกี้จากจุดเริ่มต้นเนี่ยอ่าเราเริ่มจากสุ่มไก่แล้ว
ใช่
ทีนี้พอมันจะมาผลิตเนี่ยมันแล้วมันมาผลิตยังไงมันต้องมาออกแบบไหมอะไรไงเพราะผมก็เข้าใจแหละมันต้องแบบมาวางแผนการผลิตใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ถ้าเป็นตัวนู้นเราเรียกว่า C band เป็นจานใหญ่เราขายมาประมาณสักสามสิบปีแล้ว
ครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีเริ่มเปลี่ยนนะครับจานใหญ่ๆก็เริ่มไม่ได้ละความถี่ก็ต่ำรบกวนการรบกวนก็สูงแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของราคา
ราคา
ใช่มันจะต้องแข่งขันได้
จานอย่างที่เราเห็นอันนี้คือไซส์เท่าไหร่อาจารย์อาจารย์
เมตรประมาณเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบ
ถึงสองเมตรก็แล้วแต่
ณตอนนั้นเนี่ยราคามันเท่าไหร่ครับอาจารย์
ราคาถ้าเริ่มต้นเนี่ยหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ไปไปมามาจนตอนสุดท้ายเนี่ยเหลือประมาณสักสองสามพันบาท ต่อชุด
หมื่นหนึ่ง
ใช่
วันแรกที่ขายนี่คือชุดละหมื่นรวมมีจาน
ใช่ ชุดละหมื่น มีจาน
แล้วก็มีกล่อง
กล่อง แอล เอ็น บี และเครื่องรับ
ผมจำได้นะยุคนั้นเนี่ยใครติดจานดาวเทียมคือบ้านรวยมาก
ใช่
โอ้อารมณ์วันนั้นเลย
อารมณ์มันนั้นเลย
ชุดละหมื่น
ใช่ชุดละหมื่น
แล้วก็
คือตอนนั้นพ่อผมติดตั้งนะทุกคน
ขายอาจารย์ขายไปเยอะไหมฮะตอนนั้นเริ่มตอนเริ่ม
ตอนนั้นขายไปถ้าเป็นจานรุ่นนั้นขายไปสิบสี่ล้านใบสิบสี่
แปดพันอ่ะผมจำได้ทุกคน
สี่
ตอนนั้นยัง
ล้าน
ล้านใบใน
แพงอยู่ที่บ้าน
สิบสี่ล้านใบ
ประเทศ
ผมนะแต่แต่ที่ประเทศไทยน่าจะประมาณสักห้าพัน
ใช่ ทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนไปการชัด
อ่า
หรือสี่พันนะครับเพราะว่าเขาก็รับไปแล้วก็ขายแบบ
ความชัดก็มากขึ้นแล้วเราเป็นผู้ uplink เองด้วย
อ่าอ่า
แล้วก็เปลี่ยนจากเทคโนโลยีตัวนั้นขึ้นมาเป็นเค
อัพราคาขึ้นอ่ะแปดพันผมจำได้เลยผมก็ไม่ได้
ยู band จานก็เลยขนาดเล็กลง
ผมก็เริ่มโตๆแล้วทุกคน
จากหนึ่งเมตรสองเมตรใช่ไหมครับก็เหลือประมาณหกสิบเซน
โอ
ก็
้
เนี่ยปัจจุบันนี้ในบ้านผมใช้แบบนี้
ความชัดเท่ากัน ราคาถูกลงช่องมากขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้น
นี่ก็เรียกว่าการที่ซับของเทคโนโลยีนะครับ
ใช่
ตอนที่อาจารย์ทำมาเนี่ย
ครับ
อาจารย์ไอจากที่ว่าเริ่มทำตัวอย่างผมเห็นอาจารย์ก็มีไปสอนพนักงานขาย
ครับ ใช่
เอ้ยทำไมต้องไปสอนด้วยอาจารย์
มันมันผมว่าวันนี้คือถ้าเกิดเขาเข้าใจเขารู้ว่างานทำงานยังไงอะไรเงี้ยนะครับทำแบบไหนเขาก็จะขายง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจจะขายก็ขายไม่เป็นอีกขายไม่ได้อีกนั้นก็คือเราก็สอนพวกช่างพวกอะไรพวกเนี้ยให้เขาเข้าใจเทคนิคแล้วก็สอนวิธีการขายด้วย
อ่า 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 อ่า
ว่าควรจะไปขายยังไงเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
อ๋อ
นะคือทำทั้งทั้งสองอย่างเลยพร้อมๆกันไปครับนี่ไง
อ่า
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือปั๊มทีหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องผลิตใช่ไหมกว่าจะได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเนี่ย หนึ่งปั๊มกดไปหนึ่งครั้งได้หนึ่งใบเลย
อ๋อ
ตอนนี้ใช้คนคนเดียวเมื่อก่อนใช้ยี่สิบคน
คือพอจาน หนึ่งจุดห้า เมตรคือต้องปั๊มหลายๆชิ้น
มันต้องชิ้นมาเชื่อมมาอะไรวุ่นวายเลิกละ
อ่าปิ้นปั๊มปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ต้องมาต่อกัน
ใช่ออกมาเป็นชิ้นหนึ่งขนส่งก็ยากติดตั้งก็ยาก
อ๋อ อ่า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 
ใช่ไหมอันนี้ออกมานี่ไหมเนี่ยหนึ่งตัวหนึ่งชิ้นหนึ่งตัวหนึ่ง
เออเหมือนจานที่เห็นตามพวก ยู วี ซีอ่าพวกจานแดงจานดำอะไรทั้งหลายคือตอนนี้เป็นแบบนี้หมดแล้ว
นั่นแหละใช่ เป็นอย่างนี้หมดแล้ว
และไอ้จาน หนึ่งจุดห้า เมตรอ่ะมันขายมากี่ปีอาจารย์
สามสิบปี
สามสิบปี
โอ้โฮ
ใช่
ตลาดวันนี้ผมถามหน่อยอาจารย์ไอ้จาน หนึ่งจุดห้า เมตรเนี่ยอาจารย์รู้ได้ไงว่าเฮ้ยตอนนี้ตลาดเริ่มไม่ค่อยโอเคแล้ว
คือคนผู้ชมเนี่ยตอนนี้เหมือนคุณเวล
อ่า
ผมลูกลูกทุกคนเลยรุ่นใหม่ๆก็ดูท
อ่า อ่า คีรับ
วีน้อยลงเราต้องยอมรับแต่ก็มีส่วนหนึ่งยังดูอยู่นะครับทีนี้เนี่ยถามว่ามันไม่ได้ดูเป็นเครื่องหลักแล้วเมื่อก่อนเครื่องหลักเรากลับบ้านเราต้องดูทีวีแต่ปัจจุบัน
อ่าครับ
ใช่
ไม่ได้ดูแล้วดูน้อยลงไม่ใช่ไม่ได้ดูดูน้อยลงพอดูน้อยลงคนดูน้อยลงก็นี่แหละที่เป็นที่มาที่ไปต้นทุนต้องต่ำลงช่องรายการต้องดีขึ้นมีกสชดูแลนะเช่นการขายช้อปปิ้งการขายอะไรพวกนี้ขายบนมือถือเขาก็ขายไม่แน่ว่าจะโดนหลอกหรือเปล่าแต่ถ้าบนบนดาวเทียมไม่ไม่หลอกแน่เพราะมันมีคนคุมกฎมีคนดูแลคนก็มั่นใจกว่า
ครับ อ่า อ่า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  อ่า
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแต่มีคนเฉพาะกลุ่มหนึ่ง
ครับครับอืมอืมอืม
ที่ดูแลอยู่ดูอยู่ครับ ครับผมใช่
โหก็ต้องบอกว่าคือพอเราเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้สื่อทีวีเนี่ย
ใช่เลยเพราะว่าที่บ้านผมยังมีเยอะนะครับ
ใช่
พอมันเข้ามามันมีทั้งเรื่องของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
ครับ
มี Netflix
ใช่
ตอนนั้นอาจารย์เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยกำลังจะมา
ใช่
อาจารย์ก็เลยค่อยๆ
ครับ
ปรับตัวลง
ใช่
โอ
ก็คือ้เราก็ต้องเห็นอยู่แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป <laughs> เป็นธรรมดาจุดพีคสุดมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายแต่มันไม่ได้ลดลงร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันก็ยังคงอยู่แต่เราก็ต้องปรับไงจึงเป็นที่มาที่ไปว่าเราก็เริ่มปรับตั้งแต่ปีเอ่อเมื่อตั้งแต่ปี สองพันสิบห้าเนี่ยผมก็เริ่มเห็นแล้ว
ครับ
ก็มีการเอาไปทำอย่างอื่นบ้างเช่นไปดูเรื่องแอร์
ครับ
นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะว่าไปทำแอร์เพิ่มเติมเพราะเรามีช่างอยู่แล้ว
อ่า อ๋อ
นะครับเราจะมา สองพันยี่สิบ เราก็เริ่มมาเข้าสู่เรื่องของตัวโซลาร์เซลล์
และนั่นนะครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ อยากจะให้ทุกคนมาเห็นกัน และนั่นนะครับก็เป็นหนึ่งเรื่องราวนะครับ ที่อยากจะมานำเสนอให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะครับ คือผมเองก็ เพิ่งรู้เลยว่าเป็นของคนไทยนะครับ เจ้าของเป็นคนไทยและที่สำคัญเนี่ยเป็นสินค้าที่เราใช้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ คือก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ใช้เป็นตัวใหญ่ๆนะครับ จนปัจจุบันนี้ก็ลดเหลือลงเล็กๆนะครับ แล้วก็เราเพิ่งรู้ว่าต้นแบบของจานดาวเทียมจริงๆอ่ะ มันคือสุ่มไก่นะครับ ซึ่งตอนนั้นผมนึกกันเล่นๆทำไมมันมันเหมือนสุ่มไก่จังวะอะไรตอนเนี้ยใครๆเขาก็พูดกันนะนะเออนะครับ ปัจจุบันก็ เพิ่งรู้ว่าเป็นโมเดลจากสุ่มสุ่มไก่จริงๆนะครับ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ